ซุปเปอร์มอลต์พิทักษ์โลกตอนแผนร้ายวิมปี้ตอนที่1
อุ้ยหงุดหงิดเซ็ง ขอให้ควงหน่อย
ครับได้ท่าน
แกเคยบอกว่าไอ้ตัวยุ่งที่ชอบมาขัดขวางแผนการของฉันเนี่ยมันชื่ออะไรนะชื่ออะไรมา
เมาครับท่าทางจะเก่งพอตัว
ยังมีหน้าไปชื่นชมมันอีกเฮ้ยคราวที่แล้วมันทำฉันแสบมากแต่ครั้งนี้ ฉันจะจัดการให้มันทำอะไรไม่ได้เลยคอยดูสิ
มาซื้อของเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ พอดีเครื่องดื่มมอลต์ที่บ้านหมดนะคะ
กินแต่ของที่มีประโยชน์อย่างนี้นี่เองถึงได้มีสุขภาพแข็งแรงกันทั้งบ้าน สงสัยต้องให้เด็กๆที่บ้านลองดื่มกันมั่งแล้วล่ะค่ะ
ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นไง เจอแผงกั้นแสงอาทิตย์ของฉันเข้าไปดูสิทำหน้าอย่างแกจะทำอะไรได้
ขณะนี้เกิดภาวะฉุกเฉินขอให้ประชาชนทุกคนรีบกลับเข้าบ้านโดยเร็วที่สุด
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทำไมจู่ๆท้องฟ้าถึงมืดสนิทไปหมดอย่างนี้ล่ะ
มันเป็นสุริยุปราคาหรือเปล่าครับ
มันไม่น่าจะใช่อ่ะถ้าเป็นสุริยปราคาจริงมันก็ไม่น่าจะกินเวลาขนาดเนี้ย
ผู้ชายคนนั้น
เดี๋ยวพี่ตามไปจัดการมันเอง เฮ้ย
เฮ้ยแกอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยได้เลยแปลงร่างฮะ แย่แล้วไม่มีแสงอาทิตย์เฮ้ย ทำไมเดียเนี่ยยุ่งแล้ว
เย้ ทำดีมาก
แล้วพี่มอสจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามต่อตอนหน้านะครับ